วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไฟ LED ตัวนี้ครับ Simorr P96 มันคือไฟ LED ที่สามารถปรับอุณหภูมิได้ คือจะเป็นสีเหลืองก็ได้ หรือจะเป็นสีขาวก็ได้ เป็นไฟที่ปรับอุณหภูมิได้ ไม่ได้เป็นไฟ RGB นะฮะ ปรับได้แค่ขาวกับเหลือง ใช้สำหรับการส่องสว่าง เพียวๆ ไม่ได้ใช้ปูพื้นหลังแบบสองข้างนี้ไม่ใช่นะ โอเค เรามาดูฟีเจอร์กันก่อน อย่างแรกนะครับ มันสามารถปรับอุณหภูมิได้ 2,700 เคลวิน ถึง 6,500 เคลวิน เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ปึ๊บ นี่เห็นไหม อันนี้คือ 2,700 เคลวิน นะครับ ก็จะเป็นสีส้มอย่างนี้ หรือว่าปรับไปที่ 6,500 เคลวิน ก็จะเป็นสีขาวแบบ warm light ขนาดนี้นะฮะ เห็นไหม มันปรับอุณหภูมิได้ประมาณนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือฟีเจอร์แรก ถัดไปมันมีหลอดไฟทั้งหมด 96 ดวง และมีค่า CRI มากกว่า 95 ค่า CRI ก็คือค่าความตรงของสี พูดง่ายๆประมาณนั้นมากกว่า 95 เพราะงั้นไฟตัวนี้สามารถที่จะใช้ในการถ่ายวิดีโอส่องเข้ามาแล้วสีตรงง่ายๆอย่างนั้นเลย ถัดไปนะฮะน้ำหนักของมันเนี่ยอยู่ที่ 103 กรัมเท่านั้นเองนะ พกพาสะดวกนะครับ ขนาดก็อย่างที่คุณเห็นนะฮะ เท่านี้ของฝ่ามือเล็กนิดเดียว แต่ว่ากำลังไฟ สมมติว่าคุณเห็นด้านนี้ใช่ไหม ผมไม่มีไฟส่องใช่ไหม ผมจะปรับไปที่พลังไฟต่ำสุดส่องเปิด ได้ขนาดนี้ พลังไฟต่ำสุด สมมติว่าคุณหาที่ตั้งไฟได้ใช่ไหม คุณแขวนหรือคุณห้อยหรือคุณตั้งแบบนี้แล้วเรานั่งอัดคลิปใช่ไหมปุ๊บเนี่ยเอาตรงเนี้ยไม่อยู่ในเฟรมเนี่ยเบาสุดเนี่ยได้แบบนี้ ปึ๊บ ไม่ต้องพูดถึงแรงสุดเลย เบาสุดเลยนะ นี่ได้แบบนี้ นะครับ ใช้เป็นไฟที่แบบว่าเปิดหน้าได้สบายๆ ซึ่งเดี๋ยวผม test ให้ดู มีทั้งการปิดทั้งการเปิด เดี๋ยวค่อยไปเรื่องของการ test เรื่องถัดไปเป็นเรื่องของความอึดของแบต ถ้าสมมติคุณปรับความสว่างที่แรงที่สุดเลยนะของมันเนี่ย แล้วคุณเปิดต่อเนื่อง มันจะเปิดได้ทั้งหมด 100 นาที อันนี้คือสเปคที่เขาให้มา จริงๆในเว็บต่างประเทศบอก 105 แต่ว่าผมมาบอกกับคุณแบบ100เดียวแล้วกัน จำง่ายๆ อยู่ได้ 100 นาทีที่ maximum อันนี้คือ key feature ถัดไปจะเป็นเรื่องของสเปคแล้วเดี๋ยวเราจะไป test กันเลย สเปคอย่างแรกนะฮะ ความสว่าง 1,100 ลักซ์ที่ 0.3 เมตร เพราะงั้นหมายความว่าที่ระยะห่าง 0.3 เมตรเนี่ย คุณจะได้ความสว่าง 1,100 ลักซ์ ซึ่งอันนี้คือเบาสุด ได้แบบนี้ แต่ว่าความสว่างจะเหลือ 400 ลักซ์นะฮะ ที่ระยะ 0.5 เมตร และจะเหลือ 150 ลักซ์ที่ 1 เมตร เพราะงั้น 1 เมตรเนี่ย ก็ถือว่าไกลนะ 0.3 เมตร ก็ประมาณนี้เนาะ ก็จะได้แสงนุ่ม เพราะงั้นเรามาทบทวนกันก่อน หลักการของแสงนุ่มเกิดขึ้นมาจากการที่แหล่งกำเนิดแสงอยู่ใกล้ตัวเราหรือใกล้แบบ และอีกอย่างหนึ่งคือแหล่งกำเนิดแสงต้องใหญ่ โอเค เราเห็นแล้วแหล่งกำเนิดแสงเราขนาดไม่ใหญ่ ก็คือขนาดเล็กประมาณนี้ ถามว่าจะได้แสงนุ่มได้ยังไง เราก็จะต้องเอาแหล่งกำเนิดแสงไว้ใกล้เราที่สุด แต่ไม่เข้าไปในเฟรมประมาณนี้เนี่ยคุณเห็นไหมถ้าอยู่ตรงนี้มันนุ่ม แต่ถ้าเกิดไกลออกไปไกลออกไปผมต้อง ปรับความสว่างสมมติว่าสว่างสุดเลยนะใกล้ไปเป็นแบบนี้จริงๆจากที่ผม test มาเนี่ยดูเงาที่ตกนะฮะเนี่ยดูตรงนี้นะเงาที่ตกเนี่ยจะไม่ค่อยนุ่มแต่ถ้าสมมุติว่าผมเอาเข้าใกล้นะครับ เข้าใกล้นะฮะเนี่ยเงาที่ตกตรงด้านหลังเนี่ยเห็นไหมฮะด้านหลังมือเนี่ยมันจะนุ่มกว่าอันนั้นแหละก็ง่ายๆนะครับเรื่องแหล่งกำเนิดแสงยิ่งใกล้แสงยิ่งนุ่มไฟตัวเท่านี้เราก็ให้มันอยู่ใกล้เราที่สุดแต่ไม่เข้าเฟรมจะหาวิธีแขวนหรือว่าจะหาวิธีแบบตั้งขาขึ้นมาตรงนี้เนี่ยไม่เข้าเฟรมใช่ไหมตั้งขาตรงนี้ก็เป็นแสงหลักได้นี่คือเรื่องความสว่างเรื่องถัดไปก็คือมันสามารถปรับความสว่างได้ซึ่งคุณก็เห็นไปแล้วว่ามัน dim ได้เนี่ยคุณเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมฮะ โอเคมันปรับความสว่างได้แบบนี้ นะอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์มัน แบตเตอรี่เป็นลิเธียมไอออนความจุ 2,200 มิลลิแอมป์อาวมีช่องชาร์จ USB-C นะฮะอยู่ตรงนี้สามารถเสียบชาร์จกับ power bank ได้และอีกฟีเจอร์หนึ่งนะฮะก็คือการกดปุ่มเปิดแช่นะฮะจะเป็นการ boost พลังเข้าไปเต็มที่แบบนี้ นะครับเปิดไฟทุกดวงทุกสีจริงๆแต่ถ้าคุณอยากจะเอามันลงนะคุณก็ปรับหมุนกลับ ปึ๊บ นะครับหมุนกลับ นี่เปิดสุดใช่ไหมหมุนกลับแบบนี้ ปึ๊บก็เอามันลงมันเป็นการเปิดไฟทุกดวงที่ตัวมันมีประมาณนั้นแต่ถ้าคุณจะเอากลับมาเปลี่ยน temp เนี่ยคุณก็ต้องกดทีนึงแล้วเปลี่ยน temp เอานะ ประมาณนั้นเรามาดูปุ่มกันนะครับ ปุ่มที่ด้านหลังเนี่ยนะฮะมันจะมีอยู่ใช้งานทั้งหมด3ปุ่มอันแรกคือปุ่มเปิดปิดนะกด1ทีปิดกดอีก1ทีเปิดกดแช่จะเป็นการ boost พลังเข้าไปนะฮะก็คือสั่งเปิดทุกหลอดทุกดวงส่วนปุ่มอันนี้นะฮะมันจะแบ่งเป็น2โหมดโหมดแรกกด1ทีอะสมมติกด1ทีปั๊บมันจะเป็นโหมดที่เรียกว่า ปรับ temp นะฮะว่าจะเป็นสีส้มหรือเป็นสีขาวอย่างนี้นะอย่างที่คุณเห็นกดอีก1ทีตรงกลางจะเป็นการปรับพลังงานอันนี้นะฮะ จะสว่างสุดหรือว่าสว่างน้อยสุดนะครับก็ control ได้จากตรงนี้ แล้วก็จะมี indicator บอกแบต indicator บอกแบตว่าเหลือพลังงานเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมสองตัวนี้พลังงานไม่เท่ากันถัดไปเป็นเรื่องของการติดตั้ง คุณจะสังเกตเห็นว่าตัวมันเนี่ยมีไอ้ตัวเนี้ยช่องเนี้ยอยู่รอบๆทั้งหมด3จุดแล้วก็ส่วนด้านล่างนะฮะจะเป็นคล้ายๆกับ hot shoe นะครับ hot shoe นี่ก็ขันเข้ากล้องก็ได้แต่มันก็จะมีไอ้ตัวเกลียวสำหรับขันเข้าสกรู1/4นิ้วนะฮะสกรู1/4นิ้วคืออะไรคือสกรูมาตรฐานนะฮะพวกขาตั้งกล้องที่ขันเข้าตูดกล้องแบบนี้สามารถจะขันเข้าไปได้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะเนี่ยนะครับ คุณสามารถจะขันเข้าไปได้เงี้ย ปึ๊บเพื่อให้มันตั้งแบบนี้ได้นะติดเข้าขาตั้งเนี่ยพูดง่ายๆแบบนี้นะ แต่ทีนี้มันก็ยังมีไอ้ช่องแบบนี้อยู่ถามว่าทำยังไงมันเอาไว้สำหรับการติดไฟเพิ่มเข้าไปเพราะว่าผมจะติดเข้าไปตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้ผมก็เอา ไอเนี้ยเสียบเข้าไปปุ๊บขัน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 ปุ๊บ แค่นี้ผมก็จะได้ไฟทั้งหมด2ดวงเปิดเบาๆกันหน่อย นี่ประมาณนี้ผมก็ได้ไฟ2ดวงมานะครับถ้าเกิดผมซื้ออีกก็มาติดฝั่งนี้ก็ได้เป็น3ดวงซื้ออีกติดข้างบนเพิ่มได้เงี้ยเห็นไหมมันติดต่อไปได้เราก็ไม่ได้ใช้ขนาดนั้นอย่างมากก็ซื้ออีกดวงหนึ่งมาติดฝั่งนี้ผมว่าก็เพียงพอแล้วหรือว่าเอาแค่2ดวงเนี่ยแหละแล้วใช้เป็นไฟแบบให้แหล่งกำเนิดแสงใหญ่ไงแล้วก็เปิดแบบนี้โอ้โหแหล่งกำเนิดแสงอย่างดีงามเห็นไหมครับก็ใช้ได้เลยนะเปิดไม่ต้องแรงชิวๆเลยสู้กับแสงหลักได้เลยเนี่ยประมาณนั้นครับถ้าไม่มีเป็นงี้นะฮะถ้ามียกขึ้นมาเป็นงี้อ่ะใสขึ้นเยอะโอเคอันนี้คือติด2ดวงนะฮะแหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ขึ้นหรือใครจะแบบว่าเฮ้ยผมอยากให้มันครอบคลุมนะส่วนตั้งแต่บนกับล่างก็ติดข้างบนไปแบบนี้นะ ติดแบบนี้เข้าไปเห็นไหมปุ๊บยกขึ้นมาเลยยังกับขนมอะไรบางอย่างนะครับเนี่ย ตั้งงี้เลยอ่ะสมมติว่าคุณตั้ง ปุ๊บอ่ะเตี้ยไปเสียบเข้าขาตั้งนี้ไหม เสียบเข้าขาตั้งนี้ปุ๊บอันนี้เป็นขาตั้งโจบี้นะฮะ 3K Pro Kit เสียบเข้าเลยขี้เกียจแกะเพจออกนะไม่แกะนะ อ้าวเสียบงี้เลยซื่อๆนี่ หมุนหันหน้ามาทำเป็นแสงหลักความสูงใช้ได้เอาออกจากเฟรมนี่เลย ชิวๆหมุนเพิ่มความสว่าง ด้านบนโอ้โหเป็นแสงหลักได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมขอลองปิดไฟหลักของผมดูนะ มาแทนไฟหลักซิอยู่นี่โอเคเดี๋ยวผมขอปรับให้เป็นสีขาวนะครับ ปึ๊บ สมมตินะเอาแบบขาวจั๊วเลยนะมาดูสีกันอันนี้เข้าสู่ช่วงเทสแล้วนะอยู่ๆจะเข้าก็เข้าเฉย แล้วปรับความสว่างนะฮะ ปึ๊บ สว่างประมาณนี้นะโอเคสว่างไปลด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 สว่างไป ลดลด เปิดนี่ อยู่นี้แล้วกันโอเคใช้เป็นแสงหลักได้ประมาณนี้ผมจะมีแสงที่แบบว่าอยู่ซ้ายมือขวามืออยู่แล้วนะปูหลังไม่นับผมว่าใช้เป็นแสงหลักก็ถือว่าใช้ได้นะนุ่มได้คุณภาพประมาณนี้อย่างที่คุณเห็นถ้าใช้เป็นแสงเสริมก็เอามาเข้าฝั่งนี้มาเข้าฝั่งนี้แล้วผมเปิดไฟหลัก ปึ๊บ เป็นแสงเสริม ผมไปบิดให้มันสว่างขึ้นป่ะเนี่ย โอเคอันนี้แสงหลักอันนี้แสงเสริมแบบนี้ก็ได้หรือคุณจะเอาไปเล่นในแบบไฮไลท์ด้านหลังอะไรเงี้ยคุณก็ไปวางไว้ด้านหลังก็ได้แล้วแต่คุณจะดีไซน์เลยแต่ว่าพลังงานเนี่ยเหลือเฟือนี่ไม่ได้เปิดแรงสุดอยากเห็นไหมว่าถ้าเปิดแรงสุดเป็นยังไงอ่ะเอาตัวเดียวเลยปิดตัวนี้ไป ไม่ใช่ละเหลือตัวเดียวตัวนี้นะอยากรู้ว่าพลังงานที่เปิดแรงสุดจะได้ประมาณไหนตั้งห่างกันประมาณนี้นะครับ ไป ได้ประมาณเนี้ย หน้าหายไปแล้วโอเคเดี๋ยวผมต้องขอลด F หน่อย ขอปรับให้มืดลงนิด ประมาณนี้ไหมโอเคเห็นเงาข้างหลังผมไหม มันจะได้ประมาณนี้แหละครับเราก็ไม่เอาเข้ามาในเฟรมนะฮะเอาตั้งไว้แบบนี้นะยกขึ้นหน่อยอะถ้าจัดแสงจริงๆมันต้องแสงลงประมาณนี้ไม่ใช่แบบนี้นะมันต้องลงประมาณนี้เดี๋ยวเราต้องไปหาขาไฟอะไรมาช่วยหรืออะไรก็แล้วแต่ใช้เป็นแสงหลักอันนี้คือเปิดแรงสุดแล้วก็ผมไปเพิ่ม F ให้มันพอดีพอดีหน่อยได้แบบนี้ก็ถือว่าแรงใช้ได้ในขณะที่ตัวมันเล็กแค่นี้เองแต่แสงนี่ถือว่าโหดอยู่เหมือนกันนี่เป็นแสงขาวนะครับแล้วถ้าแสงเหลืองอ่ะกดปุ๊บ มาแสงเหลืองให้ feel แสงประมาณนี้คุณจะเอาไปใช้ให้มันเป็นแบบโทน warm อย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเวลาที่ถ่ายกลางคืนคุณส่องแสงเหลืองไปอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณปรับ white balance ให้กลายเป็น tungsten light หรือ incandescent นะครับให้มันเป็นสีน้ำเงินและสีผิวเราจะกลับมาเป็นสีปกติก็ใช้ได้เล่นแบบนี้หรือนี่ผม boost พลัง เอาทุกเม็ดออกมา boost พลังเต็มที่ทุกเม็ดได้แบบนี้เลยทั้งเหลืองทั้งขาวเปิดทุกเม็ดนี่ได้สี skin แบบนี้เปิดเต็มเปิดสุด นะโอเคอันนี้ก็คือเรื่องของไฟ Simorr P96 เอามาเล่นกันสนุกสนุกได้แบบนี้เล็กๆเบาๆเชื่อมต่อกันได้พกง่ายเผื่อใครแบบพกนอกสถานที่นะครับพกไปตัวเดียวก็ได้หรือจะพกต่อกัน2ตัวก็ได้ต่อหัวต่อข้างว่ากันไปพลังงานเหลือเฟือจริงๆแสงนุ่มใช้ได้ โอ้ย2ตัวเข้าไปแล้วใช่ไหมฮะ เนี่ยแบบเนี้ยพลังงานเหลือเฟือแสงนุ่มใช้ได้ผมว่า2ตัวกำลัง work นะในการใช้งานเนี่ย2ตัว work คือบนล่างอย่างนี้เลยให้มันแบบแสงหลักได้เลยเนี่ย work 2ตัวเนี่ยจะเล่นอะไรได้เยอะนะถ้าเป็น2ตัวโอเคถือว่าดีนะชอบนะไฟตัวนี้ใช้ได้เลยถ้าใครสนใจไฟตัวนี้นะฮะสามารถมาช้อปปิ้งกันได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada JD Central นะฮะไปช้อปปิ้งได้ search ชื่อร้าน I Love to Go เจอใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ